แม่ ยังไม่มีหลักประกันอะไรที่จะเป็นการยืนยันว่าคุณจะรอดจากเกมนี้นะ
ครับ
โอ้ตายแล้
ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้เพิ่มอีกสักนิดนึงนะแล้วอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณนะครับ
ว โอ้ต้องรู้จักอีกเอาดูค่ะ
ครับผม
ถึงจะเห็นหน้าผมภูทรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นสายเกาหลีนะจ๊ะ ชอบดูซีรีส์เกาหลีมากนะครับติดหลายเรื่องเริ่มต้นจากเรื่อง Full House เป็นต้นมาแล้วก็ดูมาเรื่อยๆแล้วทุกเรื่องที่ดูก็จะแบบร้องไห้ตลอดทุกเรื่องแอบร้องไห้คนเดียวนะครับร้องไห้ทำไมเพราะว่ามันเศร้าครับเวลาเราเห็นนางเอกแบบเสียใจอะไรเงี้ยเราเราเหมือนเข้าใจความรู้สึกเขาครับเป็นคนเซนซิทีฟนะครับเห็นอย่างเงี้ยร้องไห้ก็ร้องแบบปกติก็ร้องแบบมีน้ำมูกอะไรเงี้ยหายใจไม่ค่อยออกไม่ได้แบบเย้อย่างเงี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
แบบยังรักษาทรงเป็นผู้ชายอยู่เคยมีเหมือนกันที่แบบดูซีรีส์เกาหลีแล้วแบบมีคนเข้ามาแล้วเราใส่หูฟังอะไรเงี้ยเราไม่ได้ยินก็แบบอย่างเงี้ยเลยต้องรีบเช็ดน้ำตาอะไรเงี้ย
อย่างเงี้ยเลยต้องรีบเช็ดน้ำตาอะไรเงี้ย
เพื่อนผู้ชายรู้ก็โหโดนล้ออ่ะทุกวันนี้มันยังมีเรื่องล้อแบบไม่หมดถ้าเพื่อนผู้ชายรู้ก็โดนล้อหนักคิดว่ามันขัดกับหน้าตาไหมใช่ไหมครับก็คิดว่า น่าน่าจะขัดเพราะว่าเวลาไปบอกเฮ้ยดูเหมือนกันมึงนี่นะดูซีรีส์เกาหลีอย่างนี้เลยนะ
มึงนี่นะดูซีรีส์เกาหลีอย่างนี้เลยนะ
เบอร์นี้เลยนะแบบตกใจมากก็เรื่องไหนที่ฮิตน่าจะไม่พลาดครับหมอคังอ่ะคืออ่านชื่อเรื่องภาษาอังกฤษไม่ออกเช่นเรื่องหมอคังอ่ะ แล้วก็ School the Air อะไรเงี้ย I Came from the Star อะไรเงี้ยที่นึกออกนะครับ Cozy and Warm เนี่ย Warm and Cozy หรืออะไรสักอย่าง ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่แล้วกันนะครับผมที่ห้องผมยังเหลือซีรีส์ที่ยังไม่ได้ดูอีกเยอะเลยยังไม่มีเพื่อนดูเลยยังไงก็เปิดไฟรอก่อนแล้วมาดูซีรีส์ด้วยกันนะครับ
เฮ้ย
ถามใหม่เวลาคุณดูคุณร้องไห้เนี่ยในใจคุณนึกยังไงอินไปกับเรื่อง
เออทำไมถึงร้อง
ผมคิดว่าผมเป็นพระเอกครับ
มันคิดว่ามันเป็นพระเอกเกาหลีแต่พระเอกเกาหลีไม่เคยเต้นสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนมันเลยนะ
เออเออเออจริงนะจริงนะจริงนะ
เออ
ครับ
ตาย
ก็เลยแบบว่าดูแล้วมันก็อิน
ครับ
คิดว่าสาวๆเขาจะมองผู้ชายติดซีรีส์เกาหลียังไงอ่ะ
คุณคะนี่มันโค้งสุดท้ายแล้วอ่ะห้าคนนะคะคุณ
ครับ
อ่า
คุณมีอะไรอยากจะบอกเขาอีกไหมอ่ะ
โอเค
ก็ถ้าเคยดูซีรีส์เกาหลีจะรู้ว่าในเนื้อเรื่องมันจะมีความนิ่มนวลของพระเอกนะครับผม
อ่า
อืมอืม
ผมก็จะปฏิบัติอย่างนั้นกับคุณเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
ฮะ
อย่ากับพระเอกเกาหลีเลยเพราะนั้นพอพระเอกเกาหลี
ครับ
อีกห้าคนนี่คุณจะต้องลุ้นเลยครับว่าพวกเธอจะอยู่หรือเปล่านะครั้งสุดท้ายของสาวๆแล้วครับถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ อุ้ยอ้าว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 เอ้
เฮ้ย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 ไม่แบ็คเอาไม่แบ็คเอา
ยรอดโอ้โห
เออ
ไม่แบ็คเอาท์นะฮะโอ้โหเหลือตายน้อยคนเดียวนะอ่ะเพราะนั้นไปรับเธอมาเล
เออ เชิ
โอ้โห
ตายน้อยยังไงผู้ชายคนนี้ยังไงยังไงทำไมเราถึงไม่ปิดไฟเขา
ก็คือแบบว่าเขาบันเทิงอ่ะคือเราทำงานหนักอะไรเงี้ยเผื่อแบบกลับบ้านมาก็มีคนแบบว่ามาบันเทิงให้เราอะไรเงี้ย
งั้นต้องลอง casting กันก่อนคุณได้นางเอกตัวจริงแล้วมาซงฮีแล้วพูดกับซงฮีแล้ว
ครับผม
ห้าสี่สามสอง action
ซงฮี
ทรงฮี
เราขอจูบปากเธอได้ไหม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงจับมืออ่ะจับมือกันไปก่อนผมไม่ค่อยได้ติดตามซีรีส์เกาหลีนะแต่ผมเชื่อว่าพระเอกเขาไม่น่าจะถามกันตรงๆแบบนี้นะอ่ะไปแสดงในชีวิตจริงคุณละกันไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
ตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจเธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ตื่นเต้นมากเลย ชื่อต่ายน้อยใช่ไหมครับทำไมถึงเป็นต่ายน้อยอ่ะ
ใช่ค่ะ พ่อแม่ตั้งให้ชื่อกระต่ายน้อยค่ะ
อ๋ออายุเท่าไหร่ครับ
อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
อ๋อเป็นพี่เราอีกต้องเรียกพี่ไหมไม่ต้องก็ได้เนาะ
ไม่ไม่ต้องเรียกค่ะ
เออเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ
ความจริงเราไม่ได้เพี้ยนอย่างนั้นขนาดนั้นนะจริงๆแล้ว
ก็เข้าใจเพราะว่าแต่ละคนก็มีมุมอะเนาะสนุกเฮฮาใช่ไหมแบบบางทีเราก็มีมุมบ้าๆของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยอยากอยากทำอะไรก็ทำบ้าๆบอๆอะไรเงี้ยอืม
อืมอืมอืม อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อ เออดีดีเฟี้ยวดี
ใช่เรียนรอดออะไรเงี้ยก็แบบ
เรียกรอด้วย
ใช่ก็
ตัดหัวเกรียนไหมเนี่ย
ผู้หญิงค่ะ
อะไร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 
ใช่เออก็ทำทำอะไรบ้าๆเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
ยอมรับว่าเสียขวัญเบาๆก็อย่างว่าแหละค่ะคุณผู้ชมบนเวทีนี้มีผู้ชายหลากหลายจริงๆดีก็มาบ้าก็มีนะคะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีประสบการณ์แบบนี้สมัครกันเข้ามาสิคะที่ tv thunder dot co dot th ค่ะเม้ามอยกันเลยนะคะว่าเคยเจอผู้ชายเหล่านี้นะคะตามท้องถนนหรือไม่ใน
ฮะ
facebook dot com slash take me out thailand ค่ะ
และที่สำคัญนะครับความสนุกแบบนี้เรียกกลับมาดูย้อนหลังได้เสมอครับ youtube dot com slash tv thunder official ครับและตอนนี้ สิบห้านาฬิกาบ่ายสามโมงตรงแล้วครับเข้าไปที่ ไลน์ ที วี เลยครับ Take Guy Out Thailand กำลังเดือดครับ
และขอบคุณ เอ็ม ที ไอ ที่ทำให้สาวๆและหนุ่มๆของเราดูดีเสมอค่ะ
เราจะกลับมาเสมอครับด้วยความสนุกสนานแบบนี้ที่เดียวในประเทศไทย Take Me Out Thailand
สวัสดีค่ะ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกันเท่านั้น พอ
ถึงเวลาที่เราจะมีผู้ชายเป็นตัวเป็นตนของเราเองบ้าง
อ้าวหนุ่มโสดคน
เดี๋ยวฮะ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 
My name is no, my sign is no, my number is no. You need to let it go. You need to let it go. Need to let it go.
การที่หนูจะมาตรงนี้ก็เพื่อย้ำสโลแกนให้แน่ชัดว่า
เวทีนี้ชะนีไม่มีที่ยืนครับ
หัวใจ เหล่าชะนีสามสิบคนคุณคะคุณจะยอมแพ้เหรอคะคุณจะสู้ไหมคะ เออ
เพราะฉะนั้นมาเลย
จะปิดไฟกันไงวะเนี่ยเอา
ลุยไปพร้อมกันมาหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ เอาละค่ะคุณคะคุณสนุกสนานกับ Take Me Out Thailand อยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะคะแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคุณอย่าลืมนะคะคุณต้องกด subscribe ตรงนี้ด้วยกดแล้วจะหายโสดคุณรู้หรือยังคะ
อ้าวอย่ามัวแต่ดูอย่างเดียวนะฮะกดสิครับไหว้แล้วฮะ ช่วยเมตตากดสักจึ๊กหนึ่งตรงนี้เลย
กดเลย เออกดไปเลยกดไปเลยหรือทางที่ดีดูตอนที่เขาออกอากาศสดจริงๆอะค่ะคุณไม่ต้องมาดูย้อนหลังให้ปวดหัวจริงๆนะคะแล้วอย่าลืมกดนะคะถ้าไม่อยากพลาดค่ะเอาเลยค่ะ กดสิคะคุณค่ะ